จะไม่ลืมวัฒนาตราบชีวิตเราดับสูญไปเอ่ย จากงานดอกไม้แห่งสยามที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ทุกท่านพลาดไม่ได้นะคะ คราวนี้ขอให้มาพบกันงานที่สนุกไม่น้อยกว่างานนี้เลยคือดอกไม้เยือนบ้านนะคะ หรือดอกไม้เยือนสวนก็ได้นะคะ งานนี้เราจะจัดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ เป็นวันเสาร์อากาศดีๆ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปตลอดจนถึงเที่ยงคืนนะคะ เราอยากให้แต่ละท่านเนี่ยมาเพื่อการเป็นตัวแทนของรุ่นนะคะ แห่งความภาคภูมิใจของเรียนเรา ใช่ไหมคะ ทุกท่าน
ใช่ค่ะ แปดห้าสู้สู้
บี เก้าเก้า สู้ตาย
ขอเชิญทุกรุ่นมาเต็มที่
ร้อยสองเป็นพี่เวนแน่นอน
ร้อยสิบเอ็ด มาชัวร์ค่ะ
มากันทุกคนนะคะ
บายบาย
ต้องแบบโบกมือ
ดอกไม้เยือนสวนนะคะ
อย่าลืมพบกัน
บาย คัด